บรรยากาศในเมืองโคเปนเฮเกนค่ะเพื่อนๆจากเดนมาร์กนะคะ ดอกกุหลาบข้างทางสีสดใสมากเลยค่ะ ถ่ายไปให้เพื่อนๆ FC ได้ชมกันอีกแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูร้อนของเดนมาร์กก็จะมีดอกกุหลาบสวยๆออกมาเยอะค่ะ เพื่อนๆ FC ที่ชอบดอกไม้ ได้เห็นความสวยความงามแล้วคงจะสดชื่นนะคะ หลานชายพาคินมานอนด้วย1คืน วันนี้ก็เลยพาหลานขึ้นรถไฟเข้ามาในเมืองกันค่ะ อันนี้จะเป็นตึกที่พักอาศัย จะสร้างเป็นระเบียบเรียบร้อย ทางด้านล่างก็จะเป็นร้านอาหาร ร้านขายของ แล้วก็ เป็นร้านอะไรหลายๆร้านนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินอาหารที่ร้านนี้กัน ร้านนี้เป็นร้านอาหารที่เก่าแก่ที่ขายอาหารเดนมาร์กค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Somjit in Denmark วันนี้เป็นงานวันเกิดของแม่ย่าค่ะแดนก็ได้จองร้านอาหารไว้ให้แม่ พวกเราก็มานั่งกินอาหารในงานวันเกิดของแม่ย่าค่ะ
อันนี้จะเป็นเมนูอาหารค่ะเพื่อนๆ ไม่มีรูปให้เราดู เขาจะเขียนไว้ว่ามีอะไรขายบ้างค่ะ แดนเขาเอาธงชาติเดนมาร์กมาจากบ้าน เอามาตั้งไว้บนโต๊ะให้แม่ในวันเกิด แดนเอาเมนูให้แม่ดู ให้แม่เลือกว่าอยากกินอะไร ตอนนี้พวกเรากำลังสั่งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่ย่าพูดสวัสดีค่ะ <laughs> พูด
วันนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะเพื่อนๆ ร้านก็ขายของดีมากเลย ร้านอาหารเขายุ่งมากเลย อาหารบางอย่างก็ไม่มีขาย เราต้องรอกันนาน ร้านเนี้ยเป็นร้านเก่าแก่ อาหารที่เขาทำก็จะเป็นอาหารของเดนมาร์ก
อันนี้เป็นชื่อของเบียร์ค่ะ คนที่เดนมาร์กชอบกิน รออาหารกันอยู่นั่งเล่นเป่ายิงฉุบ Tillykke, mor. Skål, mor.
อาหารที่เราสั่งก็ออกมาแล้วค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นมันฝรั่งแล้วก็หมูค่ะ เป็นหมูอบกรอบ คนเดนมาร์กชอบกินแบบนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นจานของเดวิดเป็นปลาแซลมอนกับกุ้งแล้วก็มีไข่แล้วก็มีขนมปังด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นจานของหลานชายพาคินเป็นไก่แล้วก็มันฝรั่งทอด ของลูกสาวคนโตก็จะเป็นกุ้งแล้วก็ขนมปังค่ะ สองถ้วยนี้ก็จะเป็นซอส
มาทานอาหารวันคล้ายวันเกิดของแม่ย่าด้วยกันค่ะเพื่อนๆ
อาหารของแม่ย่าก็จะเป็นเมนูกุ้งแล้วก็ขนมปังมีผักสลัดด้วย ส่วนแดนก็จะเป็นเนื้อผักสลัดมันฝรั่งแล้วก็ขนมปังค่ะ
กรอบนะ เสียดายไม่มีน้ำพริกเผ็ดๆอ่ะ ต้องกินกับจิ้มแจ่วถึงจะอร่อย เขาเอาเกลือกับพริกไทยโรยมาค่ะ
รออาหารนานค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็หิวกันใหญ่ ต่างคนก็ต่างกินค่ะ
บีทรูทดอง ออกรสเปรี้ยวค่ะ แก้เลี่ยน Smager det godt, mor?
วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของแม่ย่าแต่ไม่มีเค้กวันเกิด พวกเราสั่งไอศครีมมากินกันแบ่งกันกินค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าอาหารที่เราสั่งมานะเยอะมาก กินกันไม่หมดเลยต้องห่อกลับบ้านค่ะ ของลูกสาวคนโตจะเป็นไอศครีมแล้วก็มีกล้วยหอมด้วยค่ะ
ให้ชิมอันเดียวพอ
แต่ว่ายัง
อร่อยไหมคะ
ไม่ใช่ jeg og beder om noget is.
อาปาก มีเชอร์รี่ด้วยครับ
อร่อยไหม
<laughs>
ช่วยกันกินกัน3คน นาตาลีปรุงแล้วก็ พากินหมดแล้วค่ะ ตอนนี้พวกเราก็กินอาหารกันเสร็จแล้วค่ะ แดนก็พาแม่มานั่งรถเข็น จริงๆแล้วแม่ย่ายังเดินได้อยู่ แต่ว่าแม่เดินช้า แดนก็เลยให้เอารถเข็นมาจากบ้านด้วย ให้น้องเอามาให้ เข็นแม่ออกไปข้างนอกค่ะ ร้านอาหารที่เนี่ยกว้างมาก นั่งกันได้เป็นร้อยๆคนเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้อากาศจะเย็นซะหน่อยคนก็เข้าไปนั่งข้างในกันหมด นาตาลีก็จะติดซิปให้ย่า แต่ย่าบอกว่าไม่ต้อง เพราะว่าย่าไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ อากาศวันนี้มีลมแล้วก็เย็นด้วยค่ะ แดนก็จะถ่ายภาพไว้ตลอดเวลาพวกเรามาทำกิจกรรมร่วมกันกับครอบครัวค่ะ
ตอนนี้พวกเรากำลังนั่งรอแท็กซี่อยู่ แท็กซี่มาคันนึงแล้วค่ะ แต่ว่าขึ้นไม่ได้ เพราะว่าเอารถเข็นขึ้นไม่ได้ ส่วนแดนกำลังโทรหาแท็กซี่คันใหม่อยู่ค่ะ ร้านฝั่งตรงข้ามนี่ก็เป็นร้านอาหาร ยืนรอแท็กซี่อยู่ฝนก็เริ่มลงมาหน่อยๆแล้ว ท้องฟ้าครึ้มไปหมดเลย วันนี้อากาศหนาวอีกแล้วค่ะเดนมาร์ก โอ้ vi ses ikke?
Ja, og tak for i dag.
Ja. Ja, kan du have?
Det var rigtig hyggeligt.
Ja, Vi ses igen.
Og have en god dag.
Ja, hej hej mor. Hej hej. David, kom.
Og tak for dig.
Hej hej mor.
ตอนนี้ทุกคนก็ได้ล่ำลาแม่ย่ากันเสร็จแล้ว แล้วก็ แดนก็บอกแท็กซี่บอกที่อยู่อะค่ะว่าแม่อยู่ตรงไหน แล้วก็น้องชายเขาก็จะรอรับแม่เขาอยู่ที่บ้านค่ะ ลูกสาวคนโตก็ขับรถออกไปก่อน เพราะว่าเขาจะไปซื้อของที่ร้านไทยก่อนที่ร้านจะปิดค่ะ พวกเราก็นั่งรถไฟเมโทรกลับบ้านกันค่ะ เจ้าแฝดเขานั่งเล่นเกมอะไรกันก็ไม่รู้ ตบมือแล้วก็หัวเราะกันเสียงดังมากในรถไฟ
หลังจากที่พวกเราได้ส่งแม่ย่าขึ้นรถแท็กซี่แล้วเราก็ได้ขึ้นรถไฟเมโทรกลับบ้านกันค่ะ ตอนนี้มาถึงบ้านแล้ว วันนี้แม่ย่าดีใจมากๆ ที่พวกเราไปกินอาหารพร้อมหน้าพร้อมตาในวันคล้ายวันเกิดของท่านค่ะ วันนี้พวกเราขอลาเพื่อนๆไปก่อน ขอบพระคุณทุกๆการติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราบ้างนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย